เอาละครับสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะตอนนี้เราอยู่ในเกม Five Nights at Freddy's ภาค 4 นะฮะ เราก็จะมาเริ่ม Condition เลยนะฮะ Continuation นะ คืนแรก เราจะลองดูนะฮะ เราจะต้องฟังเสียงด้วยนะฮะ รอก่อนนะคืนที่ 1 มาแล้ว นานหน่อยนะฮะ เปิดประตู อ๋อ กด control ลากเมาส์มา Peace X มันไม่มีเสียงอะไรเลยเหรอ ไม่มีเสียงเปิดไฟ กลับมาด้านหลัง ครั้งนี้ล่ะ ฟัง
ฉันว่าชีวิตแต่งงานเนี่ย มันก็เหมือนการซื้อลอตเตอรี่นั่นแหละ
กลับมาที่เดิม
ไปกับ
ไม่มี ตีหนึ่งแล้ว ตีหนึ่งแล้ว
ผู้หญิงชอบพูดกัน
ข้างซ้ายล่ะ
ได้สามี ฉันจะอยู่เอง แล้วเกิดใครแต่งงานไปแล้วสามีไม่ดี
ข้างหน้าก็ยังมีอีกเหรอ
แต่ฉันว่า
เปิดไฟกลับห้อง
นะ
ไปประตูขวาฟัง
คนอยากแต่งงานก็ต้องเลือก
ไม่มีเสียงเปิดไฟ กลับมา ไปห้องโน้น
จากนางฟ้า
อ้าว กูยังไม่ทันได้กดเลย
จากช่างแป้น ก็กลายเป็นนางพะโล้
ไม่มีเสียง ข้างหลังล่ะ ไม่มี ไป
นายกำลังจะบอกว่านายโชคดี ได้เมียอย่างนั้นเหรอ
ลองกลับ
แน่นอนอยู่แล้ว ฉันก็ สบายทั้งกาย
กลัว
มีแม่บ้านแม่เรือนชั้นยอด นายรู้ไหม นอกจากเขาจะดูแลฉันแล้วเนี่ย ดูแลลูกด้วย
มันก็ไม่มีอะไรนี่หว่า ห้องนี้ล่ะ
นายกำลังจะ
เฮ้ย เสียงอะไร กลับบ้าน กลับบ้าน หลังล่ะ มีไหมไม่มี หน้า อย่ามา โอ้ย ไม่มีกลับบ้าน โอ้ยชอบกดชิปตลอดเลย
เนื้ออะไรหมดครับ
ไป เฮ้ย ดีไหมครับ เสียงเหมือน กลับห้อง กลับห้อง ข้างนี้ล่ะ ถ้าเผลอกดไฟนี่โดนแน่นอนเลย มาไหมอย่ามาข้างหน้า ปิดประตู ชัดเจนข้างล่างข้างล่างข้างข้างข้าง ปิดประตูดีกว่าไม่ต้องแล้ว ช่วงตี 3นี่เสียวสันหลังมากเลย เฮ้ยยาม ห้องนี้อะ เฮ้ย ได้ยินอยู่ได้ยินคืนแรกแค่คืนเดียวก็พอแล้วไม่อยากเล่นคืนที่สอง กลับห้องกลับห้องเสียวเสียวเสียว มันมีเสียงอะไรตึงตึงตึงอะไรอย่างเงี้ยครับ กลับห้องกลับห้อง ห้องนู้นล่ะ เออปี เริ่มดับแล้วไฟเริ่มดับแล้ว กลับห้องกลับห้องข้างหลังใช่ไหม อุ้ย3ตัวเลยเหรอ ข้างหน้าอย่ามาโอ้ย
เอาอะไรไหมล่ะผมปั๊มเพิ่มมึง
ปิ๊บ โอ้ยเสียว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  ข้างนู้นน่ะ เฮ้ย ติดลมหายใจนี่หว่า ตี 4แล้วอีก2 ชั่วโมงเอง ข้างหลังมาไหมอุ้ยเร็วตัวเดียวอย่ามากนะ โอ้ยเสียวมันค้างอ่ะ เฮ้ยมันไม่เห็นมีเสียงเลยวะ ปิดกลับห้องกลับห้อง กลัวมันมาอย่างเงี้ยแหละ ไม่อยากเปิดไฟเลยอะกลับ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  ข้างหลัง ข้างหน้าอย่ามาเอ้ย เฮ้ย เสียงลมหายใจ ทางนี้ล่ะ ปิด กลับห้องกลับห้อง ข้างหลังเปิดไฟข้างหน้าอย่ามา โอ้ย ผมนี่ชิด ที่พิงเก้าอี้เลย กลับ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  ห้องนี้ห้องนี้ เสียงอย่างนี้ชัวร์เลย กลับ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  อีกชั่วโมงเดียวเอง อย่ามา โอ้ย เอ้ยเอ้ย เสียงอย่างนี้ ใช่แน่นอน กลับห้อง เวลามันเดินช้าเอ้ย6 โมงแล้ว เย้ ดีใจเลย4 วันหลังจากปาร์ตี้นะฮะ อะไรล่ะ นายก็รู้ว่าเขาจะซ่อนอีกครั้งหนึ่งไม่รู้ไม่ซ่อนแล้ว ด้านไหนเหรอ ต้องหาจนกว่าให้เจอนะ เฮ้ยนี่มันตัวหนูแหละนี่มันเพื่อนของฉันไม่ใช่เหรอ ออกมาทางนี้ล่ะ เขาอยู่ไหน ทางไหนเหรอโอเวอร์แด มาทางนี้แล้วไงต่อล่ะ มาไม่ได้เฮ้ย แค่ภาพแค่นี้ก็ยังกลัวเลยพรุ่งนี้ก็เหมือนอีกวันหนึ่ง ยังมีอีกเหรอ สนุกกับฟันแคปกด X skip 2 next to right อะไรวะ โอ้ไม้เล่นอะไรอีกแล้วเนี่ย แล้วมีเวลานับด้วยนะแสดงว่าต้องให้มันมาหยุดอยู่ตรงเองนี่ใช่ไหม ได้ รอให้70วิก่อนครับ79 75ก็ได้75อุ้ยมันจะลงอยู่แล้วเมื่อกี้ ลง60ฟึบเอ้ยยังไม่มา บอก60นี่ว่า อีก10วิอีก5 4 3 2 1ฟึบมันยังไม่ไปอ่ะ ไว้อย่างงี้ได้ไหม มันจะมีอะไรไม่อยากให้มันโผล่อ่ะเคยดูในภาพใน Google อยู่ว่า ไม่เปิดอ่ะไม่อยาก ฟึบฟึบฟึบ ยังไม่มา เปิดค้างไว้อย่างเงี้ยแหละอะไรมันที่ทำอะไรข้างนี้มันก็ดูไม่ได้อ่ะไม่มีเมาส์ให้ดูด้วยนะ2 3 1จึ๊บยังไม่ไป ยังไม่ไปเลยอีกเหรอ อ่ะ อีก20วินะครับ20ยังไม่ไป อ่ะอีก10วิก็ได้5 4 3 2 1จึ๊บยังไม่ไปเหรอมางั้นก็จะไม่กดแล้วนะ จะโดนกินใช่ไหมถ้าหลังจากนี้4 3 2 1ปุ๊บ too bad อะไรวะ แพ้เหรอไม่แก้ตัวนะ ไนท์2โอเคครับก็สำหรับคืนนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้อำลาไปเพียงเท่านี้นะค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ ก็มันเสียวมากเลยนะเสียวสันหลังนะฮะใครยังไม่โดนหลอกนะฮะยังเล่นได้อีกนะก็สามารถชวนมาถามได้นะ โอเคแล้วก็หลังมาจากวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ See you next day จะเป็น เจอกันคลิปหน้าครับกดไลค์กดซับกดแชร์ด้วยนะฮะบ๊ายบาย